สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงบอนเทน ซึ่งบอนเทนเป็นองค์กรที่ทำเรื่องผิดกฎหมาย การพนัน การใช้ความรุนแรง นับว่าเป็นแก๊งที่อันตรายและยิ่งใหญ่ที่สุดในโตเกียว แม้แต่ตำรวจยังเข้าถึงตัวพวกเขายากนะครับ และจุดเด่นของบอนเทนนั้น สมาชิกในองค์กรนี้จะมีรอยสักบนร่างกายรูปฮานาฟุดะ ลักษณะเหมือนต่างหูของคุโรคาวะอิซานะนะครับ เรามาดูกันเลยว่าสมาชิกเบอร์ต้นๆของแก๊งนี้มีใครกันบ้างนะครับ คนแรก ฮาจิเมะโคโคโนอิ หรือโคโค่ เป็นหนึ่งในผู้บริหารของแก๊งบอนเทน ซึ่งเขาเคยเป็นอดีตของแก๊งแบล็กดราก้อนรุ่นที่ 10 และ 11 รวมทั้งเป็นอดีตสมาชิกหน่วยที่ 1 ของแก๊งโตเกียวมันจิไค เคยอยู่แก๊งเทนจูกุ และแก๊งคันโตมันจิไคนะครับ คนที่ 2 รินโดไฮทานิ หนึ่งในสองพี่น้องไฮทานิ แห่งรบปุงิ เป็นน้องชายของรันไฮทานิ ตำแหน่งของรินโดเป็นหนึ่งในผู้บริหารของแก๊งบอนเทน เคยเป็นอดีตแก๊งเทนจิกุ และแก๊งโรคุฮาระทันได คนที่ 3 รันไฮทานิ หนึ่งในสองพี่น้องไฮทานิ แห่งรบปุงิ เป็นพี่ชายของรินโดไฮทานิ ตำแหน่งของรันเป็นหนึ่งในผู้บริหารของแก๊งบอนเทน เคยเป็นอดีตสมาชิกแก๊งเทนจิกุ และแก๊งโรคุฮาระทันได คนที่ 4 โมจิซึคิ คันจิ หรือม็อกจิ ตำแหน่งคือหนึ่งในผู้บริหารของแก๊งบอนเทน เคยเป็นอดีตสมาชิกแก๊งเทนจิกุ และแก๊งโรคุฮาระทันได คนที่ 5 อาคาชิ ทาเคโอมิ ตำแหน่งที่ปรึกษาของแก๊งบอนเทน เคยเป็นอดีตสมาชิกแก๊งแบล็กดราก้อนรุ่นที่ 1 และแก๊งบามัน คนที่ 6 ฮิโต้ คาคุโจ ตำแหน่งอันดับ 3 ของแก๊งบอนเทน เคยเป็นอดีตสมาชิกแก๊งเทนจิกุ และแก๊งโรคุฮาระทันได คนที่ 7 อาคาชิ ฮารุชิโยะ หรือซันสึ อันดับ 2 ของแก๊งบอนเทน เคยเป็นอดีตสมาชิกแก๊งโตเกียวมันจิไค แก๊งเทนจิกุ และแก๊งคันโตมันจิไค คนสุดท้าย ซาโนะมันจิโร่ หรือไมกี้ เป็นอันดับหนึ่งของแก๊ง หรือหัวหน้าแก๊งบอนเทน อดีตหัวหน้าแก๊งโตเกียวมันจิไค และหัวหน้าแก๊งคันโตมันจิไค และก็จบไปนะครับสำหรับสมาชิกแก๊งบอนเทนทั้งหมด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ